คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีนะครับ คราวที่แล้วเราคุยกันไปหลายเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหลวงพ่อเรื่องสายศีลนะครับ อีกหนึ่งเรื่องที่ผมว่าเกี่ยวข้องกับ ผีหรือว่าสิ่งเหนือธรรมชาตินะครับ นั่นก็คืออาการของขึ้น
อืม
ในที่นี้ไม่แน่ใจว่า
อืม
ของขึ้นที่เป็นของ
ครับ
ศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าจะเป็น คนที่นับถือหรือว่าคนที่เหมือนมีอะไรเข้าสิงหรือเปล่า หรือว่าของขึ้นที่เกี่ยวกับการสักยันต์มีไหมฮะแต่ตรงเนี้ยข้อมูลนี่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าของขึ้น
มัน เหมือนเป็นคำแซวซะจนเราก็ไม่รู้ว่าอาการเนี้ยมันจะคือยังไงฮะต้องปรึกษาหน่อยครับ
ใช่เอาตามหลักที่อาจารย์รอบทิศได้เรียนรู้มาครับว่าจริงๆของขึ้นในที่นี้มันมีแบบไหนบ้างครับผมที่น่าสนใจครับ
คือจริงๆอาการของขึ้นน่ะมันคืออาการของคนที่ สัมผัสพลังงานแล้วเกิดอาการกับคนคนนั้นขึ้นมาอย่างเช่นอาจจะ ขนลุกขนพอง อาจจะแสดงท่าทางต่างๆเหมือนที่เราเห็นในพวกงานไหว้ครูสักยันต์ต่างๆเล่นแสดงเป็นฤาษีเป็นลิงลมบางคนก็ไปเลื้อย กับพื้นเป็นงูเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็มีก็คือเป็นอาการสัมผัสพลังงานแต่ทีนี้พอหลังๆคนก็เอามาใช้เป็นสำนวนว่าแบบ คืออารมณ์ขึ้นน่ะก็เลยเรียกเป็นของขึ้นไปเพราะท่าทางมันคล้ายๆกันเพราะบางคนของขึ้นแล้วก็กระโดดกระเดิดอะไรแบบว่าทำท่าน่ากลัวอะไรประมาณนี้ก็เลยกลายเป็นคำแสลงไป
คือของขึ้นกับของเข้านี่อันเดียวกันไหมฮะ
แต่จริง ไม่เหมือนเพราะว่าถ้าของเข้ามันจะเป็นลักษณะของการโดนของอย่างเช่นแบบโดนตะปูโดนเสกหนังควายหรือว่าโดนน้ำมันพรายคุณไสยแต่ถ้าเกิดของขึ้นเนี่ยบางครั้งมันเป็นแค่อาการสัมผัสพลังงานเฉยๆอย่างบางคนที่เขานั่งสมาธิแล้วเขารู้สึกตัวลอยตัวพองหรือว่า
อืม ครับ
เกิดอาการปิติแบบขนลุกอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็เรียกว่าลักษณะของอาการของขึ้น
อืม
แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ที่ใช้กันคือจะเป็นลักษณะของอาการที่เกิดขึ้นเมื่อคนคนนั้นได้สัมผัสกับพลังงานที่ถูกส่งมาไม่ใช่จากพลังจิตของตัวเอง ถ้าเกิดเป็นจากจิตของตัวเองที่สงบเนี่ยมันจะเรียกแค่ปิติเฉยๆแต่ถ้าเกิดจากพลังงานอันอื่นๆจากของอย่างอื่นนะพอเรามาจับปุ๊บหรือว่าเราสัมผัสหรือเราได้ยินปุ๊บแล้วเรามีอาการมันเลยเป็นของขึ้นอย่างเช่นบางคน พวกอะไรอะพวกจับพลังพระ แบบเอาพระเครื่องมาอย่างเงี้ยเอาพระเครื่องมากำแล้วก็ปลุกปลุกปลุกเสร็จก็ตัวเด้งบ้างวิ่งไปมาบ้างผมเคยเจอตอนนั้นไปกับธนะนี่แหละไปทางแถวลำปาง ไปหาหลวงพ่อท่านหนึ่งแล้วก็เอาพระหลวงพ่อปานให้เขาดู หลวงพ่อท่านก็ดูแล้วพอดีมีลูกศิษย์ท่านคนหนึ่งอ่ะ เขาคงจับพลังพระเป็นหลวงพ่อก็บอกเอาไปดูซิว่าเป็นยังไงพอเขาจับพระหลวงพ่อปานปุ๊บวิ่งจากหน้าวัดไปหลัง
เอ๊ะ
แบบว่าแบบผมก็กับธนะก็เฮ้ยอะไรก็เกิดอะไรขึ้นแบบ
เอ๊ะ
วิ่งอยู่หลายรอบแบบเหมือนของขึ้นแบบเหมือนของแรงมากอะไรประมาณนี้อย่างเงี้ยก็เป็นลักษณะการของขึ้นคือ
ครับ
ในสัมผัสกับพลังงานที่อยู่ข้างในของพระหรือของวัตถุอะไรบางอย่างได้หรืออาการของขึ้นอีกอย่างคือที่เห็นบ่อยสุดก็คือพวกสักยันต์หรือไหว้ครูต่างๆพอหลวงพ่อที่เป็นประธานเริ่มสวด เริ่มอธิษฐานจิต ก็จะเริ่มมีอาการแบบ พลังงานขึ้นตามของที่ตัวเองห้อยอยู่หรือสักอยู่แบบเป็นหนุมานก็ขึ้นเป็นทำท่าบรรลิงเกาหัวบ้างเสือก็ทำท่าเสือบ้างฤาษีก็ทำท่าแก่ๆบ้างอันนั้นคือลักษณะของคำว่าของขึ้น
อืม
อืม
แน่นอนว่าตรงข้ามกับของขึ้นก็ต้องของลงครับเอาของลงยังไงฮะถ้าของขึ้น
อันนี้เป็นเรื่องค่อนข้างลำบากเหมือนกันเนื่องจากว่า บางครั้งของมันไม่ได้ขึ้นจริงๆบางครั้งเนี่ย
อืม
ต้องเรียกว่าไม่ใช่บางครั้งเรียกว่าบ่อยครั้งมันจะเป็นลักษณะของอุปาทาน อย่างเช่นว่าเราสักหนุมานมา พอมีคนสวดมนต์ปุ๊บเราก็จะรู้สึกว่านึกถึงภาพว่าเราเคยสักหนุมานมาเราก็จะพยายามที่จะ บิ้วตัวเองให้มันแบบเหมือนลิงบางคนสักเสือมาก็จะฮือฮ่าขึ้นมาทั้งที่จริงๆบางครั้งหลวงพ่อท่านยังไม่ได้เสกอะไรเลยก็มี
อืม
หรือบางครั้งจับพระเนี่ย บางครั้งเรารู้ว่ามันเป็นพระเก๊ จับเสร็จกระโดดลุกผมว่ามันไม่ใช่แล้วนะอันนี้น่าจะเป็นแบบอุปาทานจะเป็นอย่างนั้นซะเยอะต้องเรียกว่าเกินครึ่งเป็นอุปาทานแต่เคสเหล่านี้
อืม
ช่วยไม่ได้คือมันอุปาทานนะเราแก้อะไรไม่ได้เขาเป็นของเขาเอง แต่ถ้าเกิดเป็นของขึ้นจริงๆเนี่ยวิธีการแก้ บางสำนักเนี่ยเขาแก้กันแบบหนักๆเลย อย่างบางคนของขึ้นแบบ ของหนุมานขึ้นเสือขึ้นเนี่ยบางครั้งมันขึ้นแรงมาก ขึ้นแรงมากแล้วพวกนี้พอขึ้นแล้วจับไม่อยู่คือมันเป็นของจริงอ่ะพอเป็นของจริงเนี่ยคือมันมีพลังงานของเราและพลังงานของวิชาหรือพลังจิตที่บวกเข้ามาเนี่ยทำให้คนคนนั้นมีกำลังมากกว่าปกติเหมือนพวกคนที่โดนผีสิงก็จะแบบว่าคนดึงไม่อยู่อันนี้ก็คือเป็นกำลังของพระกำลังของเทวดาที่มากับวิชานั้นนะ ก็
อืม
เขาก็จะใช้วิธีการบางทีเขาตบบ้องหูเลยนะ เขาต้องตบบ้องหูปึ้งให้แบบว่าสลบไปเลยอ่ะ
ที่
อืม
เพื่อที่จะแบบพอสลบปุ๊บการคอนเน็กกับพลังงานมันก็จะคลายชั่วคราวมันก็จะหายได้เพราะบางคนที่แบบ ของขึ้นอย่างเช่นพวกวิชาลิงลมอ่ะบางทีขึ้นปุ๊บพี่แกปีนขึ้นไปบนยอดมะพร้าวอ่ะ ทั้งที่แกปีนต้นไม้ไม่เป็นแล้วพอของออกแกลงไม่ได้
อืม
อย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องลำบากคนต้องไปเอาบันไดไปช่วยกันลงอีกอะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นเหมือนลักษณะคือพลังงานมันเข้าไปที่จิตแล้วก็ทำให้คนคนนั้นทำอาการแปลกๆไปคล้ายก็มีพลังงานแฝงบางอย่าง แต่ถ้าเอาจริงๆถ้าเป็นคนที่ ฝึกสมาธิเนี่ยจะไม่ค่อยมีอาการของขึ้น คืออาการของขึ้นมันเหมือนกับว่าคนที่ landing พลังงานไม่ดีอ่ะเหมือนกับเครื่องบินที่มันตกหลุมอากาศก็จะตึ้งตึ้งตึ้งอย่างเงี้ยมันก็จะแบบลงไม่เรียบแต่ถ้าเกิดเขา landing ดีอ่ะคือเขาค่อยๆน้อมจิตเข้ามาแล้วก็ ภาวนาให้จิตมันเบามันเบาอาการปิติมันก็จะ คือในอาการของสมาธิมันจะเริ่มจากวิตกวิจารปิติสุขแล้วก็เอกคตาไอ้ลักษณะอาการของขึ้นเนี่ยมันจะอยู่ในลักษณะของปิติ แต่พอจิตมันเบาเนี่ยคือมันจะเลยปิติไปแล้วคือปิติมันเป็นแค่การพลังงานเริ่มมารวมกันพอเราปิติปุ๊บมันก็จะค่อยๆนิ่มเบาลงเป็นสุขแล้วก็เป็นความเป็นนิ่งเป็นหนึ่งเดียวคือเป็นเอกคตามันก็จะเป็นสมาธิ คนเพราะเกิดเราฝึกแบบเนี้ย หลวงพ่อจะสวดจะอะไรเราก็จะไม่มีอาการของขึ้นแล้วก็ไม่ได้แปลว่าเราไม่เก่งด้วยนะอันนี้คือเลยจุดไปแล้วไอ้ของขึ้นเนี่ยมันยังเป็นแค่แบบผิวๆเป็นแค่การแบบพลังงานกระทบแล้วเรารับไม่เป็นแต่ถ้าเกิดคนรับเป็นอ่ะมันเหมือนรับลูกบอลแล้วไม่กระชอกอ่ะ ก็คือเราสามารถจะรับได้นิ่มกว่าแล้วก็รับพลังงานได้มากกว่า
แล้วเวลาเกิดเนี่ยเราต้องไปทำอะไรไหมฮะสมมุติว่าคนสักก็ได้ครับเวลาเขากระโดดของขึ้นเนี่ย จริงๆแล้วมันควรจะต้องหยุดเขาหรือว่าปล่อยให้เขาเดี๋ยวค่อยๆ landing อะไรลงไป
ถ้าในบริเวณนั้นไม่มีอะไรที่จะเป็นอันตรายอย่างเช่นกลัวว่าเขาจะของขึ้นแล้ววิ่งไปตกน้ำตกท่าหรือว่าวิ่งไปทำร้ายชนใครอย่างเงี้ยก็ปล่อยเขาไปเลย พอหมดแรงเดี๋ยวมันก็อาการปิติมันคลายมันก็จะหายเองแต่ถ้าบางคนนะมันอยู่ในที่เยอะๆแบบพิธีไหว้ครูใหญ่ๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันวิ่งไปชนกันตีกันเงี้ยก็อาจจะต้องจับมาผูกไว้มาอะไรไว้สักพักหนึ่งให้มันคลายอารมณ์ตรงอารมณ์ขึ้นตรงนั้นก่อนลงนิดนึงถึงจะปลอดภัยไม่งั้นบางคนวิ่งวูบหายเข้าไปในสวนตกคูร่องอะไรไปเกิดเจ็บป่วยอะไรขึ้นมามันก็จะลำบากเหมือนกัน
ครับ เคยเห็นในหนังนะครับเรื่องขุนพันธ์ใช่ไหมฮะตอนที่เป็นเอกเป็นขุนโจรอีกคนหนึ่งอแวสดออะไรสักอย่างที่เวลาของขึ้นก็เอามีดเฉาะตัวเองอันนั้นมันคืออะไรครับ
อ๋ออันนั้นจะไม่ใช่เชิงลักษณะของขึ้นอันนั้นจะเป็นลักษณะลองของ คือพวกนี้พอแบบว่า
อ๋อแต่เหมือน ในบรรยากาศมันดูแบบ อากอะไรขึ้นมาเหมือนกับ
ก็คือ
ทนไม่ไหว
มัน จะว่าเป็นของขึ้นทีเดียวก็ไม่เชิงคือเหมือนกับว่าคือเขาปลุกของพวกนี้เขาปลุกวิชาให้พลังงานมันรวมพอจิตมันรวมแล้วความมั่นใจมันเกิดเนี่ยเขาก็ต้องลองให้ดู
ครับ อืม
คือลองเพื่อสร้างความมั่นใจให้ตัวเองและลองเพื่อลดทอนความมั่นใจของฝ่ายตรงข้ามว่ากูฟันไม่เข้านะเว้ยอะไรประมาณนี้ซึ่งนี้ผมก็เคยเจอบางครั้งผมไปหาหลวงพ่อบางองค์เนี่ยพอท่านเสกพระเสร็จท่านเอามีดหมอซึ่งมันโคตรคมเลยนะถ้าเรามากรีดหัวดังแกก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 เงี้ยไม่มีรอยเลยอะไรอย่างเงี้ยก็มีก็คือเป็นลักษณะการลองให้ดูว่าพลังงานพวกนี้มันใช้ได้จริงอะไรเงี้ยแต่ก็แบบนี้เขาจะไม่เรียกของขึ้น
อืม
จะเป็นลักษณะการลองของมากกว่า
ครับ
อืม
ที่เห็นในวิธีบางครั้งเนี่ยคนที่ของขึ้นเต้นนู่นนั่นเนี่ยก็ผมเคยเห็นนะฮะไม่รู้ว่าอาจจะตาฝาดหรือเปล่าที่แบบว่าเหมือนเอามือจับหัวแล้วค่อยๆสวดแล้วก็ลูบๆแล้วก็ค่อยๆสงบลงอันนี้มันคืออะไรฮะ
อย่างนั้นก็ได้บางสำนักเขาก็จะมีวิชาในการคลายก็คือพูดง่ายๆคือทำให้เขา landing ได้ ซึ่งจริงๆก็
อืม
มันไม่มีอะไรคือการลูบหรืออะไรเนี่ยบางครั้งก็คือเป็นการทำให้จิตเขามัน soft ลงเพื่อที่จะรับพลังงานซึมซับพลังงานได้ดีขึ้นมันก็จะ soft ลงไปเองแต่บางสำนักเขาก็ต้องตบบ้องหูเลยเพื่
อืม
อหยุดทันทีบางสำนักก็จะต้องอย่างนั้นเลยเพราะของมันค่อนข้างแรงก็มีแต่จริงๆอย่างที่บอกคือ ถ้าเราฝึกไปเองอ่ะหมั่นสวดมนต์ภาวนาทำจิตให้มันเบาๆมัน soft ๆเนี่ยของมันจะไม่ขึ้น
ครับ
แต่คือต้องบอกจริงๆโดยส่วนหนึ่งบางคนอ่ะของขึ้นเพราะอยากขึ้นเนี่ยมันดูเท่ซึ่งอันนี้ก็ช่วยไม่ได้ตัวใครตัวมันบางคนก็อยากเท่แต่จริงๆของขึ้นมันไม่ได้เท่หรอก
อืม
คนที่ไม่ขึ้นน่ะแสดงว่าเก๋ากว่า คือรับพลังงานได้ดีซึมซับพลังงานได้ดีกว่าคือมันไม่กระเด้งออกมาไปโชว์ในลักษณะนั้นคือมันเข้าข้างในหมด
อืม ครับ
ครับผมนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เวลาเราไปเจอเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นสำหรับคนที่แบบมีอาการอะไรแบบนี้นะฮะ ในลักษณะแบบนี้จะได้ เข้าใจเขาแล้วก็ รับมือกันได้นะครับสำหรับตรงนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งแปลกๆที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ อันนี้อธิบายในมุมมองของพวกเรา GHOST GURU นะครับใครที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็พูดคุยกันได้ที่แฟนเพจ GHOST GURU นะครับแล้วก็ทุกวันเสาร์นะครับ 3 ทุ่มอาจารย์รอบทิศจะมาตอบคำถามแบบสดๆกันเลยนะครับที่แฟนเพจนะครับก็ติดตามกันได้นะครับแต่ถ้าใคร นอนดึกไม่ได้หรือว่าไม่ได้ดูตอน 3 ทุ่มนะครับก็เดี๋ยวไปดูย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube นะครับทุกวันพุธ 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณจะเอาเทปเหล่านั้นมารีรันอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนใหม่ๆต่างๆเหล่านี้นะครับจะมาทุกวันศุกร์นะครับ 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณที่ช่อง YouTube GHOST GURU นะครับอย่าลืมนะครับติดตามพวกเราได้แล้วก็สนับสนุนพวกเราได้ทั้งทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ให้ดาว ในการ live streaming นะครับหรือว่าสั่งซื้อสินค้าต่างๆเสื้อยืดหรือว่าสิ่งต่างๆที่ เห็นในแฟนเพจนะครับสั่งกันได้นะครับรวมทั้ง เป็นสปอนเซอร์ให้พวกเราได้เช่นกันนะครับตอนนี้ก็ติดตามได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook ตอนนี้ก็มีคนตามอยู่ประมาณ 20,000 กว่าแล้วนะครับแล้วก็ YouTube อยู่ที่ 60,000 แล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับเทปหน้าเราจะคุยเรื่องอะไรต่อนะครับ GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีสำหรับวันนี้พวกเราทั้ง3คนขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ